อ่าสวัสดีค่ะ โอ้ย วันนี้มีแมวดื้อดูหน้าแหกมา แล้วมานอนอ้อน ให้ไปนอนก็ไม่นอนจะนอนตัก มาอ้อน โอ้ยโอ้ยดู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 โอ้ยตายตายตายแน่แน่ ตาย อืม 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 ดูไม่รู้ไปเล่นไหนมา หน้าแหกมาเนี่ยดูดูดู โอ้ อ้อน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 โอ้ยเออพี่อะ อืม อ้อน อืมได้ยินเสียงนก จะไปอีกไหมล่ะลูก เจ็บตัวอยู่นะเนี่ย หืม จะไปไหม ไม่ต้องไปแล้วฮะ เนี่ยดูสิเนี่ยโอ้โห เจ็บไหมลูก เจ็บไหมเข้มเจ็บไหมครับ หืม เข้มเจ็บไหม อืม เล่นจนได้เรื่องดูหน้าโอ้ หืม อืมอืมอืม ฟังเสียงนกแล้วเนี่ยจะไปอีกจะไปอีกเนี่ย อืมไม่ต้องไปแล้วนะหลับหลับนอนนอนนอนนะอืม ไปแล้วครับผมนอนนอนก่อนนะครับไม่ไหว ได้เลือดละ สวัสดีครับ